คุณผู้ชมอยู่กับ สามหกห้า Breaking News ในเวลา สิบนาฬิกาค่ะ อดีตเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือกกอ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภาวิทย์ทองโรจน์เปิดเผยกับ สามหกห้า Post News เห็นด้วยกับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติระดับอุดมศึกษาหรือ ยูเน็ต ของสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ เพราะจะเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยให้ดีขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษา แต่ไม่ควรดำเนินการเร่งรัดจนเกินไป เพราะต้องมีการวางแผนและทดลอง เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของสังคมก่อน โดยมองว่าเรื่องการศึกษานั้นต้องใช้เวลา อดีตเลขาธิการกกอ ยอมรับว่าคุณภาพการศึกษาไทยในปัจจุบันมีมาตรฐานไม่เท่าเทียมกัน ดังนั้นการทดสอบต่างๆจะเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของนักศึกษาได้ ส่วนการทดสอบ ยูเน็ต มองว่าเป็นการชี้วัดคุณสมบัติทั่วไปของนักศึกษา ไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดทางด้านอาชีพ นายประภัสร์จงสงวนผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยกับ สามหกห้า Post News เตรียมลงพื้นที่ภาคใต้สำรวจรางรถไฟ เพื่อเริ่มกำหนดช่วงเส้นทาง ระยะเวลาและการซ่อมแซมครั้งใหญ่ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้ รวมไปถึงต้องมีการประเมินความปลอดภัยในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยว่า จะต้องดำเนินการซ่อมแซมอย่างไรทั้งนี้รฟท.ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบแล้ว โดยจะขอความร่วมมือประชาชนให้เดินทางโดยรถโดยสารแทน ซึ่งจะมีการจัดรถบขส.รับส่งให้ สำหรับปัญหาการลักลอบถอดหมุด เชื่อเชื่อว่าหากเปลี่ยนมาเป็นไม้หมอนคอนกรีต ก็จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ทหารอเมริกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นายจากกองพันทหารอากาศสหรัฐ เดินทางถึงฐานทัพอามารีทางตะวันออกของเอสโตเนีย โดยเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังทั้งหมด หกร้อย นายที่สหรัฐส่งมาประจำการในโปแลนด์ และกลุ่มประเทศแถบทะเลบอลติก ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครน ประธานาธิบดีทูมัส เฮนดริก อีเวส ของเอสโตเนีย เป็นประธานในพิธีต้อนรับทหารเหล่านี้ ขณะเดียวกันทหารสหรัฐอีก สี่ร้อยห้าสิบ นาย เข้าประจำการที่ลัตเวีย ลิทัวเนีย และโปแลนด์ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ติดตาม สามหกห้า Breaking News ได้ใหม่ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ